ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีด ของครูบาอาจารย์นะครับ ก็โดยเฉพาะก็คือมีดหมอ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็คือวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ ก็พูดถึงหลวงพ่อเดิมเราก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ก็ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่า ขจรขจายนะครับไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะครับนะก็ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่นะครับหรือว่าท่านเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะที่ผมได้อัปโหลดนะครับนะได้ เขาเรียกว่า ส่งไปนะครับนะทางช่อง YouTube นะครับนะก็ขอให้ เมื่อท่านดูแล้วนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ หากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไป เก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะ ก็หมายความว่าถ้าติดตรงไหนนะครับก็ให้ถามเข้ามาในตรงนั้นเลยนะ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวนะครับก็ที่ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับนะเป็นคำตอบดูว่าเหมือนจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับก็คือสั้นๆในการทำคลิปนี้นะครับนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นนะ มีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะ ผมเองก็ พยายามจะนำเอาความหลากหลายนะครับของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็จะได้นำมาให้ท่านได้ รับชมนะครับนะเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านรับชมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วางอยู่นะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะที่ผมได้ คัดเลือกและได้คัดสรรนะครับเอาไว้นะ ก็จะเรียกว่านำเอามา ทำคลิปนะครับนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนะโดยเฉพาะแฟนคลับนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็จะได้ชมความหลากหลายของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะด้านล่างจะเป็นผ้าลอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ ซึ่งท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นก็เป็นยุคที่ สงครามโลกนะครับครั้งที่1ครั้งที่2เกิดต่อเนื่องกันมายาวนานนะ ก็ผ้าลอยเท้าตอนนั้นก็เรียกว่าเป็น ที่ต้องการกันมากนะครับเรียกว่าไม่เพียงพอที่จะจำหน่ายจ่ายแจกว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะมีด ปากกานะเป็นมีดปากกาก็ขนาดจิ๋วนะครับเฉพาะใบอยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 5 นิ้วนะครับพูดถึงมีดปากกาหลายท่านก็คิดว่ามี เฉพาะเป็นด้ามงาฝักงานะครับแต่จริงๆก็ มีด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ ก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมวันนี้เอาละนะครับพอมาถึงตรงนี้ก็ ลองมาดูกันนะครับลองมาดูกันก็คือมีดเล่มนี้นะครับเป็น นี่นะครับถือว่าเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กเดี๋ยวก็ พยายามจะให้ท่านได้ดูนะครับก็คือ เต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักนะ ก็คือให้ดูตรงนี้นะครับนะนี่ก็ บางคนมองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ แต่จริงๆแล้วมีดเล่มนี้เป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดยุคต้นๆนี่นะครับก็จะ ถ้าเอาความงดงามเอาความสวยงามก็อาจจะไม่ได้นะครับนะสู้มีดยุคกลางกับมีดยุคปลายไม่ได้นะ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับก็ จะเราอย่าไปติดที่ในเรื่องของรูปลักษณ์นะอย่าที่ไปติดในเรื่องของความสวยงามนะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับนะ ให้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมถือว่านะครับนะ จะเป็นมีดแบบไหนอย่างไรก็เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับในเรื่องของ พุทธคุณนะ เอาล่ะนะครับพอมาดูนะครับในส่วนของนะครับภายนอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมนะครับให้ท่านได้เห็น เรียกว่ารายละเอียดชัดๆนะครับนะ นี่นะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่1ก็ จะเป็นฝักนี่แหละนะ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ แล้วพอพูดถึงใบนะครับก็ เดี๋ยวดึงออกมานะครับนะชักออกมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนี่นะครับนะ ลักษณะที่นะครับมีดที่ท่านเห็นอยู่เป็นเสมาใบโพนะครับเรียกว่าครึ่งใบนะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะครับแล้วก็จะตอกเป็น เปลวเพลิงนี่แหละครับก็หลายคนก็มองแล้ว คิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลจริงๆไม่ใช่นะครับมีดเล่มนี้เป็น มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะ ก็ในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมี มีดลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับแต่ก็เรียกว่ามีน้อยนะมีน้อยเรียกว่าเป็นมีดที่หา ดูได้ยากเลยนะครับนะ เฉพาะใบนะครับอยู่ที่ 2.5 นะ เฉพาะใบอยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักนั้นก็คืออยู่ที่ 5 นิ้วนะครับนะก็คือเป็น ไซส์ปากกานะครับนะ เป็นไซส์ปากกานะ ขนาดพกพานะครับนะ พูดถึงมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะถ้าเป็นสมัยก่อนท่านก็จะเน้นสร้างเรียกว่ามีดควานช้าง ขนาดใหญ่ก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมท่าน เป็นเขาเรียกว่า ผู้ที่นำช้างนะครับมาอยู่ในการดูแลค่อนข้างที่จะมากนะ ก็ วัตถุประสงค์ตอนนั้นก็ต้องการสร้างมีดนะครับนะควานช้างมาให้ เขาเรียกว่าคนเลี้ยงช้างนะคนเลี้ยงช้างได้ใช้นะครับได้บังคับช้างนะก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นหลวงพ่อเดิมท่านก็ ใช้เขาเรียกว่าช้างเนี่ยเป็นพาหนะนะครับนะ อาศัยไปลากไม้นะ เข้ามา สร้างโบสถ์สร้างศาลาการเปรียญนี่แหละนะ ก็สมัยนั้นก็เรียกว่า แถวนั้นนะเรียกว่าเป็นป่าดงดิบทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็เต็มไปด้วยในเรื่องของ ภัยอันตรายนะเต็มไปด้วยภัยอันตรายนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยก็คือคนที่เลี้ยงช้างเนี่ยหรือเรียกว่าควานช้างนั่นแหละนะ ก็ต้อง มีเขาเรียกว่ามีดเทพศาสตรานะครับนะ ติดตัวไว้แทบทุกคนนะครับนะไม่ใช่แทบทุกคนต้องเรียกว่าทุกคนนะ ก็เนื่องจากว่าเข้าไปในป่าดงดิบเนี่ยนอกจากที่จะ ไปเจอนะครับนะ คือคนบังคับช้างเนี่ยต้องมีอำนาจนะครับนะต้องมีพลังอำนาจว่ากันง่ายนะอันนี้ก็คือด่านที่หนึ่งจะต้อง เฉพาะช้างนี่ก็ เจอมีดเทพศาสตราไปนี่ก็จะเชื่อฟังนะครับนะก็จะ สั่งได้ว่ากันง่ายนะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของภูตผีปีศาจสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะ ก็เรียกว่า อยู่ในเขาเรียกว่า ถ้ำกลางนะครับก็คือ นะความอันตรายเรียกว่ากันง่ายนะครับนะอยู่ในถ้ำกลางที่ อันตรายมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นคนในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะ นิยมนะครับนะ จนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี้แหละนะครับนะก็จะนิยมนะในการใช้เกี่ยวกับเรื่องมีดเทพศาสตรา นะครับของครูบาอาจารย์นะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เรียกว่านะครับนะ เป็นที่นิยมกันมากๆนะครับนะ ก็ แต่ช่วงหลังนะครับนะพอ คนนิยมมากขึ้นหลวงพ่อก็ได้มาสร้างนะครับเกี่ยวกับมีดปากกาสาลิกา นะเป็นมีดขนาดพกพาว่ากันง่ายนะครับนะ ก็จากมีดควานช้างนะครับนะก็ มาทำเป็นมีดขนาดไซส์กลางนะที่เขาเรียกกันว่าไซส์กระเทยนะ แล้วก็ลงมาเป็นมีดปากกาแล้วก็เป็นสาลิกานะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ลองชมดูนะครับนะก็นะ ใบก็เรียกว่าเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ เต็มไปด้วยเรื่องคราบไคลนะ มีดทรงอย่างนี้เนี่ยก็จะ หาชมกันได้ยากนะครับเรียกว่าไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะ เป็นมีดที่ หาดูกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะสันมีดเป็นสันปะหมอนะ นี่นะครับนะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับนะพกพานะ แล้วก็เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะครับนะเอาละพอดูใบนะครับเสร็จก็ลองมาดูในส่วนของกันนะครับกันก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับนะได้บรรจุเอาไว้ภายในเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ หรือว่าแผ่นตะกรุดนะครับแผ่นตะกรุดนี่นะครับนะ ก็ดีนะก็จะถูกก็เรียกว่า บรรจุเอาไว้นะครับนะบรรจุเอาไว้ ตรงภายในนะครับนะของกันเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ ก็มวลสารที่บรรจุเข้าไปก็จะเป็นมีเกศาของหลวงพ่อจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่าของต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะถูกบรรจุไว้ในนี้นะครับนะ แล้วก็บนกันก็จะมีเชือกนะครับนะ รัดอยู่นะมีเชือกรัดอยู่นะประมาณนี้นะครับนะ เมื่อดูกันแล้วก็ดูให้จบให้ครบนะครับทุกแง่ทุกมุมนะ นะครับนะนี่เป็นเชือกรัดนะครับในส่วนของกันนะ เป็นเชือกเหมือนกับเชือกสายสิญจน์นะครับนะ จะเป็นเชือกที่เหนียวมากๆเลยทีเดียวนะ ที่สำคัญมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะบางท่านก็แอบถามเข้ามานะครับนะอยากจะมีไว้สักเล่มแต่ก็ไม่รู้ว่ามีแล้วจะไปใช้ทางด้านไหนอะไรต่างๆนี่นะ นะครับนะ ก็ต้องบอกว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับใช้ได้ตั้งแต่ในเรื่องของเมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับนะไปยันมหาอุดนะ แล้วก็ในเรื่องของ ป้องกันที่ใครจะมาคิดกระทำย่ำยีนะครับนะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งลี้ลับภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะ อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับนะ ก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญนั้นก็สามารถที่จะ ล้างอาถรรพ์ต่างๆได้นะครับนะ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับนะด้ามที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นด้ามไม้คูนนะครับนะ ไม้คูนทั้งฝักและด้ามเลยนะครับถือว่าเป็นไม้ต้นเดียวกันเลยนะ เข้าไม้ท่านได้รับชมนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ลองดูนี่นะครับนะอันนี้เป็นปลายของด้ามนะครับนะ ปลายของด้ามนะ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า มีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะครับนะก็อย่าลืมนะครับหากท่านที่ กำลังมองหานะครับนะมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะ ก็ ผมนี่ก็ถือว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ส่วนใหญ่ที่ผมมีไว้นะครับนะมีเอาไว้ในครอบครองตอนนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อลุ่งนะครับนะหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะแต่ที่มีมากที่สุดก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เรียกว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับหากท่านไหนที่ กำลังมองหานะครับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ หรือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งนะครับถือว่า อยู่กับผมในมีพอสมควรนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับที่เก็บเอาไว้นะแล้วก็จะเป็นมีดปากกาสาลิกา นะมีทุกไซส์มีทุกแบบนะครับนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ39วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่าก็ดีนะครับนะ หากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อชมแล้ว ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้เข้ามาเขาเรียกว่า นั่งพูดคุยนั่งเข้ามาทักทายกันและก็ได้นำเอา เกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะเช่นมีดหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็หลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับนะและหลวงวัดพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะ หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็คือติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นได้เลยนะครับก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ